สวัสดีครับ พบกับนะครับไอ้ท็อปการเกษตรโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ เรามารีวิวนะครับ ปั๊ม submerse นะครับผม submerse ตัวนี้อยู่ที่ ครึ่งแรงนะครับครึ่งแรง ท่อน้ำออก 1.25 นิ้วนะครับ อยู่ ปั๊มตัวนี้นะครับ ใช้กำลังไฟอยู่ที่ 300 วัตต์นะครับ 300 วัตต์ สูบลึกได้ 30 เมตรนะครับ ส่งสูง 30 เนาะ
30
สูง 30 แล้วก็อันนี้เราใช้ แผงหนึ่งแผงนะครับ เป็นแผงโพลี 330 วัตต์นะครับ 24 โวลต์ ก็ มี กล่องควบคุมครับกล่อง control เรามาดูปริมาณน้ำนะครับ ปริมาณน้ำมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ลิตรนะครับ ต่อนาที นะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ 0.5 แรง ท่อออก 1.25 นิ้วนะครับ ใช้แผง โพลี 330 วัตต์ 9 VD นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ดู น้ำออกเลยครับผม ตอนนี้ประมาณ บ่ายโมง ประมาณเที่ยงนะครับ แดดเที่ยงก็จะประมาณนี้นะครับ ไหลใช้ได้เลย โอเคครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อทางเพจเลยนะครับท็อปการเกษตรโซลาร์เซลล์นะครับผมยินดีให้คำปรึกษา และยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ